สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Berb Channel แล้วนะครับแม่หายไปนานในช่วงนี้บอกได้เลยว่า ก็พยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับหลักๆก็อยากจะทำเก็บไว้ดูด้วยแหละนะฮะก็อาจจะมาน้อยหน่อยแต่มาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่นะครับเป็นแบบ สไตล์แบบอิสลามอะไรเงี้ยอยู่แถวย่านฝั่งธนนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่เราออกเดินทางไปนะครับผมตอนนี้เราออกจากพระราม 3นะฮะก็มุ่งหน้าไปตรงแถวย่านฝั่งธนนะฮะ
เออช่างมันปล่อยมัน
ตรงยาวเลยอ่ะตรงถึงแยกบางพลัด ใจเย็นใจเย็นไปใจเย็นเดี๋ยวมันหล่น
เบอร์เราเบอร์อะไร
เรามุ่งหน้านะจากเส้นพระราม 3นี่ตรงไปยาวๆเลยนะครับผมกับคาเฟ่ที่มีชื่อว่า Adamus Cafe นะครับก็ดู TikTok มานะก็เลยอยากไปดูนะฮะ ตอนเย็นรถค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเราก็ขี่ด้วยความระมัดระวังนะก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ขับรถมาได้แป๊บเดียวนะครับเจ้าเดิมนะครับผมไอ้เจ้าตัวเล็กนี่ก็หลับตลอดทุกทริปครับทุกครั้งที่ขึ้นมอเตอร์ไซค์นี่จะสะง่องสะแง่งตลอดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร รอบนี้ก็อีกแล้วขับออกมาได้แค่แป๊บเดียวเองนะฮะมาอีกแล้วนะฮะ หลังจากวิ่งเส้นจรัญตรงยาวมาเลยฮะเราก็มายูเทิร์นนะถ้าเราเห็นโลตัสอยู่ขวามือเนี่ย รอยูเทิร์นได้เลยนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรง ในทางเข้าของโลตัสได้เลยนะมันจะอยู่ทางด้านหลังนะฮะ
พูดกับ ถ่ายไปเลย ใช่ กำแพงนู่นน่ะ ว่าจะตั้งกล้องไม่ได้ตั้งละ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผมกับ Adamus Cafe นะฮะวันนี้เราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วแหละแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันนะ
ทางเข้า
อ๋อมีปืนด้วยมีฟุตบอลด้วย
เมื่อเราเดินมาถึงด้านในนะจะมีโซนริมน้ำนะครับอันนี้ต้องขอบอกก่อนว่ามันต้องจองเนาะเรามาคือเราไม่ได้จองนะก็ริมน้ำเขาก็จองเต็มกันหมดเลยนะเราก็มาเก็บ
แล้วแต่
ภาพบรรยากาศนะครับบริเวณภายนอกร้านกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าริมน้ำบรรยากาศค่อนข้างดีนะข้างในก็มีโซนแบบ indoor ด้านในด้วยนะฮะ
โอ้โหปานเค้กนี่อุ้ยอันนี้ให้กินอันนี้นะ ให้กินไหม เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอาอันนี้มันเครื่องดื่มเออ อ๋อนี่ไง
ปานตั้งกลางอย่างนี้ดีกว่า
จำ เมื่อกี้เปียกเลยเปียกเลยซามโมซาอะไรเนื้อชีสไก่
เอาที่แม่กินได้อ่ะ ซาโมซาชีสก็ได้ นี่ปานไม่กินเหรอข้าวไก่ข้นกุ้งเนี่ย
สั่งแล้ว
อ๋อ
สั่งแล้ว
อ๋อ
สั่งแล้ว
อ๋อ เฟตตูชินี่เนี่ย แต่กินไหมหรือว่าไม่อยาก เค้ก
นี่ยำแหนมสูตรโบราณ
แม่เขียนเรียงโรตีแกงกะหรี่ไก่ปลา
เรียบร้อยครับ ค่อยสั่งอ่ะ
เพิ่มโรตีเปล่าอีกอันนึงได้ไหมโรตีเปล่ามันมีโรตีเปล่าสามก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวซื้อให้กินข้าวก่อน
ไม่เดี๋ยวมันละลาย
เดี๋ยวมันละลายลูกกินข้าวก่อน เอาเนี่ยเอาอย่างนี้ป้าก็ไม่รู้ว่าเอามาก่อน
เอาอะไรอีก กินเหรอ
นมชมพูเหรอ
เออ
เดินมาเดินมา เดินเดินออกมาเดินออกมาเดินทำท่าเดินออกมา ต้อง
หลังจากที่เราสั่งเมนูอาหารไปเบื้องต้นนะเราก็มันจะมีโซนที่สำหรับเด็กๆนะครับที่เขาให้มาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีปีนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีไอ้ตัวโต๊ะบอลเนาะเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ระหว่างค่าเวลาระหว่างรออาหารมานะก็มาเล่นกับไอ้อ้วนซะก่อนนะฮะ อ้วนชอบเลยเล่นบอลเพลินเลยฮะตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบคลาสสิกคลาสสิกอะไรก็จะมีรถจอดโชว์ด้วยมอเตอร์ไซค์รถโบราณคลาสสิกนะก็มีพื้นที่กว้าง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทำให้เด็กๆมาเล่นนะครับก็จะมีรถเด็กด้วยอะไรพวกนี้ฮะ ตอนนี้เรามาแจมเล่นกันนะอ้วนชอบเลยเพลินเลยนะไม่เคยเล่นนะเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะ เพลินเลยฮะ มีเพื่อนแล้ว ตรงนี้จะเป็นในส่วนในโซนของริมน้ำนะก็มีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะที่เนี่ยถ้าใครแบบชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ด้านนอกนะแต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้วแหละต้องมาเย็นๆหน่อยนะฮะมีแสง ตอนนี้ได้เวลาอาหารของเราแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามากินกันนะฮะ มีอะไรบ้างนี่ข้าวไข่ข้นนะครับผม มี ซุปเห็ดนะครับผัดซอสสปาเกตตี้นะครับอันนี้เป็นซามโมซานะมี2แบบนะมีทั้งชีสแล้วก็มีแบบเนื้ออันนี้ก็เป็นโรตีแกงไก่ซึ่งผมชอบมากเพราะรสชาตินี้เหมือน
เป็นไงครับ
รสชาติที่ยายผมทำเลย
เป็นไงไหมลูก
ว้าว ไงบ้างครับแม่
แกะลูกให้แกะกุ้งให้ลูกอยู่ ยังไม่ได้ชิม อ่ะกิน
แล้วใครให้ป๊าป๊าไปนั่งนู่น
ป๊าป๊าเขาอยากนั่ง มีเห็ดเข็มทองด้วยนะอันเนี้ย
เฮ้ยรสชาติได้นะไม่เผ็ดไม่หวานมาก
มัน
แม่
ไม่เป็นไร
กระดาษทิชชู่ นะชิดก่อน
อันนี้ อะไรนะ คาโบนาร่าอะไรนะ
ไม่ใช่คาโบนาร่า ครีมเห็ด
ครีมเห็ด
เดี๋ยวน้องปันวางไว้ตรงนี้เลยกลัวมันหก
ครับ
เนี่ย ยาว
อร่อย
เส้นดี นุ่มเลย
แม่ต้องชิมไหม
กินเลยครับ
แม่ต้องชิมไหม
แล้วก็มีนี่ เห็ดเข็มทอง
เหรอ
ทอดกรอบ พอแล้วครับขอบคุณครับ ไหนเห็ดเข็มทอง อร่อย
มันว่าไข่มันมีความเค็ม
เป็นไงบ้าง Berb Channel พามาเนี่ยที่ไหน
ก็
Adamus Cafe
Adamus Cafe
โอ้โหมันกินไม่รีวิวเลยว่ะ ยังว่าอร่อยจริงมันไม่มีเวลารีวิวเลยเว้ย
บอกแค่นี้
ชิมอันนี้ไหม
อันนี้อร่อย
อืมอันนี้อร่อย
ขอลองสโมซาแล้วกันมือแล้วนะ
เออซามโมซาชีส
อร่อย
เออ ซามโมซาชีสลองเนื้อปะล่ะ
มันเหมือนมันฝรั่งมากกว่าแม่มันไม่ชีสเลย
ก็นางเขาบอกว่าชีส
ก็เลย
มันเย็น ข้าวไปหมดเลย
เขาบอกว่าชีส
แล้วมันก็จะกินเค้ก
ใช่ไหม เนี่ยที่อยากกิน โรตีจิ้มแกงนี่แหละ นี่แกงแบบรสยายเขาเลย
หรอ
นี่ยายทำแบบนี้เลยยายเขาทำแบบนี้เลย นี่รสยายเลย
คือไม่ทำ
เรื่องจริงเลยที่หมูยายเลยอ่ะ อันนี้รสยายเลย
หรอ
เออ
เคยยายที่แบบที่ยายของป๊าทำให้เหรอ
ใช่เนี่ยรสยายเลย
อร่อยไหม
อืมอ่า อืมอร่อย อืมจิ้มซีฟู้ดอร่อยเลย
ข้าวไม่มี
อืม มันหรือว่ามันเป็นรสชีสหรือเปล่าป๊า มันต้องลองเป็นไก่
โต๊ะหนูอ่ะยาทวดหนูอ่ะเนี่ยรสยายป๊าป๊าทำอยู่รสเนี้ย แล้วกินแกงไก่รสเนี้ยรสนี้เลย ไม่เคยลืมเลยหารสชาติอย่างนี้มาไม่ได้แล้วเนี่ย
หลายอื้อหือละ
ไม่มันรสยายไง มันรสยายเนี่ย ไหนอ่ะไหนอ่ะ ดูก่อนดูก่อนนี่อะไรอ่ะ โมเตนช็อกโกแลต
โอเต็มแปลว่าอะไรอ่ะอยากกินไอติมอ่ะ
มีช็อกโกแลต อันนั้นบราวนี่
ป้าอยากกินไอติม
อันนั้นอะไร อันนี้ชีสเค้ก
ป้าอยากกินไอติม
หนูจะกินอันเนี้ยป้าเห็นใช่ไหม
อยากกินไอติม
อ๋อแค่ไอติมเอาไอติมเหรอลูกนี่ไงเอาอันไหนแล้วครับผมเอาช็อกโกแลตนะครับโอเค
อันนี้
อ่าฮะ
นี่นะ
ครับผม
ทำไมไม่เห็นเค้กอันนี้เลย
อ๋ออันนั้นไม่มีลูกมันจะมีแบบอันนี้อันนี้ มีอันนี้มีอันนี้ อันนี้นะ
ครับอันนี้คือเซตเหรอครับหรือว่าไง
เอาไปเซตค่ะแบบเราจะมีแบบ
เอาอันนี้
อ๋อ
เอาไอติ
อันนี้
โอเค
มอันนี้
คือจะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นเซตแบบ
อ๋อโอเคครับ
แล้วไป
ตอนเอานี้ใช่ไหมครับก็เอานี้มาครับหนึ่ง
ได้ได้
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโซนด้านในร้านนะเป็นห้องแอร์นะก็มันก็มีโซนข้างในข้างนอกเนี่ยก็บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้นะครับผมก็มีโซน ข้างนอกด้วยนะครับที่เป็นริมน้ำ
นี่รู้เลยของใคร
ของใคร
ของใคร
รู้เลยอ่ะ
รู้เลย
แม่
ไม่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 กิน
บลูเบอร์รี่ น้ำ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  ป้า สตรอเบอรี่
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
จะกินอ่ะลองกินเลยลองกินดูเลยตรงนี้หวานตรงนี้จะหวานไม่ใช่ตรงนี้อร่อย อืม นี่
ให้หน่อยดีกว่า
เฮ้ยทำไมไม่กินของตัวเองอ่ะ
อืม
มันไม่กินของตัวเองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยของตัวเองก็กิน
อร่อย
นะครับสำหรับ อิสลามนะครับผมสามารถมาใช้ห้องละหมาดห้องนี้ได้นะครับ ส่วน ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างสะอาดเลยนะครับแล้วก็มีที่อาบน้ำละหมาดด้วยนะครับสำหรับ อิสลามที่จะมาใช้บริการที่นี่นะที่นี่อิสลามก็ค่อนข้างเยอะนะครับที่เข้ามาใช้บริการนะฮะ
อะไร นั่นไงวัดภูเขาทอง สวยไหม
แม่ครับ
ไป เขายัง